สวัสดีอันนี้วันนี้ EP 2นะ ใครที่อยากจะไปดู TikTok เขาหรือว่า
อย่าตามมา
YouTube เขาเนี่ย ก็ช่วยไปกดไลค์กดหัวใจให้เขาด้วยนะ เพราะช่องเขาเนี่ย มันไม่มีคนกดไลค์ให้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
โอเคเราจะไปตรงนู้นกันนะทุกคนนะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวไปต่อ EP 3ก็ได้นะ ทุกคนนะ เหลือเวลาอีกครึ่งนาทีนะ โอเคงั้นเราก็ต้องตัดไปตอนที่เราหาบ้าน โอเค ตอนนี้เราก็หาบ้านได้แล้ว ซึ่งมันอยู่ตรงสนามเด็กเล่น เดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยน โอ้โห จะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไปต่อ EP 3เลย อันนั้นคือพี่ปิ่นนะคะแค่อยู่ตรงนั้น บ๊ายบาย